สวัสดีครับ วันนี้จะพามาทำความรู้จักเกี่ยวกับเรื่อง ดอกไม้จันทน์ในพิธีงานศพ ท่านเคยทราบเคยเห็นในงานพิธีงานศพไหมว่า เราจะเห็นการนำดอกไม้จันทน์ มาจัดในงานพิธีงานศพด้วย ทำไมจึงได้นำดอกไม้จันทน์ มาทำพิธีในงานศพ และที่มาของดอกไม้จันทน์มาจากไม้มงคลชนิดหนึ่ง คือไม้จันหอม เป็นไม้มีค่าหายาก เป็นไม้มงคลชั้นสูง ที่ถูกนำไปใช้ในงานพระราชพิธี มาตั้งแต่ครั้งสมัยโบราณยุคพุทธกาล โดยพบประวัติการใช้ไม้หอมในประเทศไทยอย่างต่อเนื่อง นับตั้งแต่ยุคประวัติศาสตร์ ตอนต้นสมัยอยุธยา และ กรุงรัตนโกสินทร์ ไม้จันทน์ในสมัยก่อนมีจำนวนมาก ชนชั้นสูง นิยมนำไม้มาทำหีบสำหรับบรรจุศพ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง โกศสำหรับ เจ้านายชั้นสูง หรือท่อนฟืนไม้จันทน์ สำหรับใช้เผาศพ และอีกมากมาย เมื่อครั้งสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระองค์ทรงนำเนื้อไม้จันทน์ โดยเฉพาะส่วนเปลือก มาประดิษฐ์ เป็นดอกไม้จันทน์ โดยในช่วงยุคสมัยนั้น จะนิยมใช้สำหรับชนชั้นสูง หน่อเนื้อเชื้อกษัตริย์ เป็นผู้มีตระกูล มีศักดิ์ใหญ่ และในเวลาต่อมา ดอกไม้จันทน์ ก็ได้แพร่หลายไปสู่หมู่สามัญชน ซึ่งดอกไม้จันทน์ในยุคสมัยนี้ ก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปตามยุค ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ หรือสีสัน ก็มีเยอะขึ้น เพราะดอกไม้จันทน์นั้นเสมือนเป็นตัวแทนของความรัก และความอาลัยอาวรณ์ ต่อผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนั่นเอง และนี่ก็เป็นที่มาของทำไมต้องใช้ดอกไม้จันทน์ในพิธีงานศพ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เพื่อท่านที่ยังไม่ได้ทราบก็จะได้รับรู้เรื่องราวไปด้วยกันสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ